มินไม่ได้ปิดอยู่แล้วอ่ะเปิดก็อ่านะ
เออเออแต่แต่รอบล่าสุดมันดูหวานไงมันเป็นพงเป็นเพลงมาไง
นะให้เปิดเถอะ คือเอ่มมันมี moment ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือจริงๆเรามินอะไม่เคยถ่ายรูปคู่ลง ไอจี
อืม
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนพอมันมันพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อืมก็อยากลงเหมือนคนอื่นเขาแหละเออ
เออ โอกาสพิเศษอะไรทำไมทำให้แบบเฮ้ยเราใจอ่อน
พัฒนา
เออ
ยอม
จริงๆก็ไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไรนะคะ แต่ว่ามันมีความแบบเหมือนเราคบกันมาสักพักแล้วก็เรามันพัฒนาขึ้นแล้วเราก็มี moment ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาลงให้ลงหน่อยละกันอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่ง
พัฒนามานานเท่าไหร่แล้วคะพี่มิ้น
ก็สักพักแล้วนะคะ
อืม
<laughs> อืม
จะปีหรือยังพี่
เกินแล้วค่ะเกินแล้วค่ะ
อาอืม
เออ เป็นไงบ้างอ่ะพอลงไป
อืม
feedback เพื่อนๆก็มาฮิ้วกันใหญ่เลย
คือรู้อยู่แล้วแหละว่าใครใครต้องมาแซวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเหมือนเราก็ให้เกียรติเขาอะเนาะเพราะว่าจริงๆตัวเขาก็แบบเฮ้ยคบกันมาตั้งนานแล้วแบบปิดหรือเปล่า แล้วก็เราไม่ได้ปิด เพราะว่าคนอื่นเวลาเจอเราก็จะเห็นว่าเราเออเราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ทางเขาว่ายังไงบ้างคะพี่มิ้น
แซ
เขาก็อายค่ะ
<laughs> ก็คือโดนจับจ้องเยอะ
เอาพี่บอกลงอีกไหม
เขาก็อายเขาก็อาย
เนาะ
เออแต่เขาน่าจะดีใจเนาะเพราะว่ามันแบบ
เขาอยากให้ลง
เขาเขาเขาน่าจะดีใจนะคะแล้วก็ถือเออเขาไม่ได้พูดนะ
ได้ได้แล้วเลย
แต่ว่าด้วยการกระทำเขาเขาดูแบบเฮ้ยเราลงเหรอไม่คิดว่าเราจะลงอะไรแบบเนี้
เออ เออ
เอ
เออเออ
ย
อย่างการวางตัวของเขาเขาต้องปรับตัวไหมเพราะว่าเราอ่ะเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
คือจริง ๆ ตัวมิ้นท์นะมิ้นชิลมาก แล้วก็คืออยากให้ทุกคนเป็นตัวเอง เพราะว่าเราอะรักกันตรงที่เราเป็นตัวเอง เออ ก็เลยไม่ได้มีมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อ่าล่าสุดมีรูปชุดใส่ชุดเจ้าสาวอะค่ะเออหลายคนก็ลุ้นว่าจะสละโสดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
เนี่ย
ยังอ่ะทำไงดีอ่ะ
เออ
เออยังนะคะ แต่ว่ามันเป็นชุดแต่งงานที่เราแบบเหมือนตกลงกันมานานแล้วว่าเออเราจะถ่ายให้กับห้องเสื้อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถึงจังหวะว่าคิวมันอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยได้ทำ
อืมอืมแต่ออร่ามันก็ได้นะคะ
หลายคนก็ แบบออร่ามาแล้ว
อ๋อแล้วเจ้าสาวมา
ก็ต้องออร่าแหละช่างแต่งสองชั่วโมงขนาดนั้นน่ะเออใครก็ต้องออร่าเนาะ
<laughs> เออเขาแซวบ้างไหมคะพอเขาเห็นภาพชุดนี้
เขาแซวเขาก็แชร์นะ
เออหรือหรือว่าเขาแบบพร้อมแล้วหรือเปล่าพี่เม้น
เออเขาก็แชร์ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรตามเขามาคุยแล้วกันเอ้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเราเองก็พอ
เออ เราอะพร้อมหรือยัง
เฮ้ยมันจะไม่งามหรือเปล่าคะ
เออ
เราไม่เราไม่กล้าพูดนะคะคำนั้นอะแต่ว่าคือมินเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรื่องแบบนี้เรามีการคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
มันคงไม่ได้อยู่ดีๆแล้วแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยคือเราน่าจะรู้จังหวะอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันจะเป็นช่วงไหน
เออ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันสองคน
อืม อืม
เอออืม
เราถือว่ากับความรักครั้งนี้มันลงตัวมากที่สุดสำหรับเราไหม
ค่ะ อืม
อืม
ใช่
อันนี้ได้เจอผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วบ้างไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อืม
เขาเร่งไหมคะผู้ใหญ่
ไม่เร่งด้วยความที่เขาเออ เด็กกว่ามินด้วย
อืม
ก็ให้มันให้มันแบบว่า เป็นธรรมชาติอะค่ะแล้วก็เป็นตัวเองสบายๆไป ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันมันต้องพัฒนาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะรู้กันเอง แต่ว่าด้วยการที่เราคุยกันเราคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
อื
อย่างเราเซ็กซี่บ่อยๆอย่างเงี้ยเขาแอบห่วงแอบอะไรอย่างเงี้ย
ม ห่วงไหม
น้อยลงแล้วนะ
อืม
อ่ะเขาขอไว้หรือว่าเราให้เกียรติเขาเอง
เออด้วยหุ่นเราด้วยมั้ง <laughs> หมายถึงว่าด้วย จังหวะโอกาสอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ก็ยังเป็นตัวเองอยู่เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ
อืมแต่เราอ่ะแอบเบาให้เขาใช่ไหม
แอบเบาให้เขาแล้วก็เบาๆหน่อยแล้วกันเนาะเขาก็หนักๆมาแล้วอ่ะเออใช
เกรงใจเนาะเอ่อโอเค
โอเค
ขอขออนุญาต
ใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ถามเรื่องหยาดนิดนึงที่โพสต์ในไอจีแบบอักษรย่ออะไรเงี้ยเพื่อนดูเครียดไหมคะ
อ๋อ เครียดค่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าหยาดทิพย์เนี่ยเขาทำงานมานานนะยี่สิบกว่าปีนะพี่นานมากอ่ะแล้วเขาก็เหมือน
อืม
เป็นนักแสดงที่แบบมีฝีมือแล้วก็มี professional อะเนาะแล้วพอมีข่าวแบบนี้เขาก็ไม่อยากให้ตัวเองเอ่อเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอัน
เขา
อืม
นี้เขา
สงสาร
ปรึกษายังไงไหมคะหรือแบบแอบมาบ่น
ก็ปรึกษาเขาก็บ่นๆนะคะว่าเออเซ็งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ให้ให้ให้กำลังใจกัน
อื
ใช่
ม
แต่ในมุมในมุมเพื่อนเองก็ก็คือเห็นการทำงานของเขาก็แบบ
ใช่เขาเป็นคนทุ่มเทอะค่ะ
อือหือ
เขาจะถ่ายละครแต่ละทีเขาแบบ
ไม่
ฉากไหนที่มันต้องเล่นยังไงเขาแบบคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นอะ ข่าวก็เขียนอะไรวันนี้นึงอะมันไม่ได้มีการเล่นเกินเลยตามนอกเหนือจากที่ผู้กำกับสั่งอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เวลาเราถ่ายละครอะเราก็ทำตามที่ผู้กำกับสั่งได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ต้องดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืมแสดงว่าถ้าถ้าเป็นตัวเราเองก็ก็เชื่อว่าข่าวนี้ไม่น่าใช่เขา
อะไรนะคะ
ถ้าถ้าเป็นตัวเราเองก็เชื่อว่าข่าวนี้ไม่น่าใช่เขาใช่ไหม
อืมไม่ใช่อะค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าใครเขียนถึงเขามินว่ามัน
อืม
ไม่โอเคมันเป็นงานเขาอะค่ะเออ
อืมคือตอนนี้คือพี่มินก็เป็นห่วงความรู้สึก
ใช่เขานอยค่ะเขานอยเลยค่ะเขา เขาเครียดเลยอะเพราะว่าอยากที่เขาเป็นคนไม่ได้โพสต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
อื
อืม
เออ
ม
แต่บางกระแสก็จะมองว่าเหมือนอยากแบบแบบร้อนตัวไหมหรือว่า
อืม
อยากให้เงียบไปเลยดีกว่าไหมไม่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะชาวเน็ตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มิ้นไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ชี้เป้ามาตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือน เหมือน หลายๆจุด มันตรงไงคะที่ที่ที่เหมือนแบบเล่นเล่นละครกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
มิ้นว่ามันเนาะเขาก็ต้องแก้ก่อนไม่รู้อ่ะอืม
อืม
อืม
ก็ให้กำลังใจเพื่อนไป
ใช่ให้กำลังใจเพราะเขาเครียดจริงๆนะพี่เขาแบบ
อือหือ
นอยอยู่วงการมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
จริงๆโทรมาคุยกับเรานี่แอบร้องไห้ยังไงบ้างไหมเมื่อคืน
เขาเศร้าอะค่ะเออ
อืม
แต่เขาไม่ได้จะทำอะไรเพิ่มเติมถูกไหมคะไม่ได้จะดำเนินการอะไรเพิ่มเติม
อืม
เอออ่ะเรื่องนี้ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเขาแค่บอกว่าเออเขาเครียดนะอะไรอย่างงี้แค่นั้นเอง
อืมโอเค
โอเค